แล้วเวลาได้กินแล้ว ไป
โอเคครับนี่
ไป ครับครับครับไปเที่ยวไป
อันนี้นึ่งข้าวนะครับ
นึ่งข้าวค่ะนึ่งข้าวเย็นค่ะ คร
นึ่งข้าวตัอนนี้เป็นช่วงเวลาตอนเย็นแล้วนะครับก็
บ
เก่งก็มาถึงช่วงเย็นๆพอดี จะมีลูกค้าแบบประปรายนะครับ
ก็หมดแล้วแหละ
หมดแล้ว
ของก็หมดแล้วก็ได้เก็บลา
ก๋วยเตี๋ยวก็หมดโอ้ปลาร้าหมดเลยอ่ะ
หมดแล้วพรุ่งนี้ปรุงใหม่ ไม่ เอฟ ซี ทางลพบุรีเขาก็นั่นอยู่ดอกกระบอกเข้าไปอยู่ว่าแม่ปิดร้านแม่จะทำให้เขา
อ๋อช่วงปิดร้าน
ใช่ทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าต้องต้อง
ทำวันต่อวันทำขายก็พอเนาะ
เมนเพราะว่าบอกเขาแล้วเขาก็โอเค เพราะว่า จะส่งให้เขาอยู่ อ่ะไม่ เขา เขาดีกับเราน่ะเขาก็ต้องเขาก็ต้องอันนี้กับเขาเนาะแต่แม่ไม่ลืมหรอกเพราะว่าอันบอกบอกบอก
อืม
เอฟ ซี เมื่อเช้านี้แล้ววันนี้แม่จะทำให้เดี๋ยวให้แม่หยุดงานก่อนให้แม่ปิดร้านก่อนไม่วางสิ
ช่วงที่แม่ปิดร้านเนาะ
ถ้าถ้าถ้าทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องขายของพร้อม
อืมอืม
มื้ออื่นก็ได้ปรุงใหม่
แต่ว่าหมดทุกอย่างเลยอ่ะวันนี้ก๋วยเตี๋ยวก็หมดนะครับ
โม ก๋วยเตี๋ยวขายดีจร
ส้มิตำอีก
งๆ
สุดยอด ลูกค้าทางไกลก็เดินทางมากินวันเนี้ย
จะเอาอันนี้ไปใส่
ทำอะไรนะเก็บของเหรอ
ใส่เศษมันไง
อ๋อ
เศษมันเราจะทิ้งลงไม่ได้มันจะเน่า
อืม
เราต้องเอาไปทิ้งที่อื่นไปทิ้งนู่น ทิ้งที่ทิ้งขยะข้าง
ช่วงเย็นก็จะเก็บร้านนะครับเก็บ เก็บของไปเรื่อยๆ ใครมาซื้อตอนเย็นก็ยังขายอยู่เรื่อยๆนะครับ
มันมีส้มตำมันเหลืออยู่
ใช่ส้มตำกับขนมจีนเนาะ
ใช่ขนมจีนก็เหลือไม่เยอะ
ใช่เดี๋ยวไม่เยอะดู จะหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็นเศษไงอู้
แต่เก่งยังไม่เคยกินขนมจีนคุณแม่เลยนะแต่พรุ่งนี้ค่อยมากิน
มือนี่น่ะวันนี้ว่าจะทำน้ำยากะทิแต่ ซื้อของไว้ลืมอยู่ตลาดค่ะ
ซื้อของไว้ลืมหมดเลย
ก็เลยโทรไปบอกโทรไปบอกเขาว่าให้เก็บไว้ให้แม่ด้วยเขาก็ว่าโอเคจ้า
อ๋อ แล้วทำไมถึงลืมอ่ะ
มัน hyper น่ะมันเลยลืมนะ
ให้ อัลไซเมอร์
เอออัลไซเมอร์นะ มันลืมแหมซื้อไปไว้แล้วปะดิเอาไปวางไว้เวลามาก็เดินมาเองเลยไม่ได้ไม่ได้หยิบเอา
อ๋อเดี๋ยว แก่แล้วก็หลงหลงลืมลืม
เอากะแก่เนาะผู้ใดว่าแม่บอกแก่
อืมเป็นเรื่องปกติครับ
แก่แล้วค่ะหัวงอกและหัวแซมงาแล้วค่ะ
นี่ครับ แม่เสือสาววันนี้
เสือสาวเสือสาวมาอยู่มสแล้ว
เสียสาว
เสือสาว
เสียสาวมาอยู่มสนะครับเนี่ย
อ้าวไม่ร้องแล้วนะเสียสาวมาอยู่มสนะอืม
ใช่ไม่ร้อง
อันนี้รู้อันไหมอันนี้
อะไรอะเลือด
พระโลหิต
พะโลหิต
เอ้าก็จริงๆ
เออเออพะโลหิต
พระโลหิต
อันนี้ก็ต้องซื้อมาเหรอแม่
เอามา อ้าวเราซื้อหมูเขาก็แถมเนาะจะไปซื้อทำไมเลือดน่ะ
เอาเขาแถม
อ้าเขาแถมมากับหมู
อืม
อันนี้มาทำน้ำตก
เอาไว้ทำน้ำตก
พระโลหิต
พะโลหิต
เขารู้เลยว่าแม่แม่ต้องการพระโลหิตกี่ถุงก็บอกเขาเลืย
อ ม
ร้านอีกุ้งน่ะมันก็ดูเราเหมือนกัน
ร้านอีกุ้ง
ร้านอีกุ้งน่ะอีกุ้งเน่าน่ะ มันก็ดูเราเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
อีกุ้ง
เออ
พรุ่งนี้จะไปซื้อหมูนะกุ้ง
นี่นะครับ
ลูกคิดแล้วก็เจ็บเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเราหมดแล้วแม่จะ อ่ะแม่จะเอาหม้อไปล้าง
อืมเอาไปล้างแบบนี้
อันนี้ เอานี้เอาไว้ให้ ให้ปากกาแฟมันแห้งเล่นเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยกระดูกหมูเนี่ยกระดูกหมูเขาก็แถมมากับหมู นี่ไง
น้ำซุปกระดูกหมูเนาะ
จ้า
สุดยอด
แม่จะเก็บร้านเนี่ยแม่จะเอาไปล้างก็ต้องเห็นไหมน่ะมันหมดจริงๆไม่ได้โกห
อืมหมดจริงๆว้าวเออหมดจริง
ก แห้งเห็นไหม จริงๆมันแห้งน่ะจะไปโกหกทำไมหม้อบักใหญ่เนี่ยมันก็หมดเนี่ย
หม้อใหญ่
เขาเอาเขาเอาคนละสี่ห้าถุงเป็นหลักเขาไม่ได้เอาถุงเดียวหรอกคนมาคนมาซื้อน่ะเขาไม่ได้ซื้อถุงเดียว
อืมอืม
เขาต้องซื้อสี่แล้วก็ห้าสามสองไปอย่างเงี้ยเอาอันนี้จิ้มนี่ไปได้แม่จะแม่จะจิ้มไอ้ แม่จะจิ้มเนี่ยไอ้ตัวนี้ออก ไม่ได้เนี่ย ไม่ได้ ตกปองอะไรเนี่ย นี่ไงเพื่อนแม่น่ะ
อ๋อ
อ่าฮ่าฮ่า อุ้ยเอาไว้นี่ก่อน
อืมเอาไว้นี่ก่อน
อืมเอาไว้ล้างเดี๋ยวตอนเราทำกับข้าวเสร็จแล้วแต่ว่าไฟมันยัง
มันยังร้อนอยู่
อลังการอยู่เพราะว่าเห็นไหมโดนฟืนมันใหญ่อยู่
อืม
คือมันใช้ได้ตลอด จะเก็บอะไรเนี่ย
จะเก็บ
อันนี้ขยะเนี่ยเราก็ต้องมัดอย่างนี้มัดปากแล้วก็เอาใส่ถุงดำ
อืม
ถุงดำมันก็หมดแล้ว
แล้วก็จะรอ มาเก็บทุกวัน
ใช่ เนี่ยถุงดำเราก็มัดอุ้มปุ้มมาอย่างเงี้ย อันนี้คือขยะเปียกต่างหาก
อืม นี่นะครับ
นี่แหละชีวิตแม่ค้าน่ะ
อยู่แค่ตรงนี้เนาะคนก็ดูเยอะแยะเนาะ
วัน
<laughs> จะคดูอีหยัง
เอาไร้สาระเนาะ
เอออะไรสาระ
ช่องนี้ไร้สาระเนาะ
วันวันยืนแต่ตามส้มแต่
เนาะเออวันวันเอาฉันก็เป็นแม่ค้าตำส้มเนาะแกคิดไปตำอะไรล่ะตำน้ำบาดาลเหรอ
เออ เออ
เนาะ น่ะพ่อมาแล้วน่ะ
ไหนรู้ได้ไง
เสียงพ่อมาแล้ว
ทำไมได้ยินอ่ะ
เอารถแม่ก็จำได้เนาะ
อ๋อพ่อมาแล้ว
พ่อไม่รู้ว่าจะเดินเข้าทางนี้หรือทางนั้น ไปดูปลากับพ่อเนี่ย
พ่อไปหว่านแหมา
พ่อไปหว่านแห
ต้องพาไปดูสิ
เอาก็พาไปก็ไปเลยจะเป็นไร
เออ
ไปสัมภาษณ์พ่อเลย
นี่ไง สวยอ่ะวันนี้รู้สึกแบบสวย หน้านวลอ่องตองเลยอ่ะ
ก็เป็นสาวน้อยเนาะ
เออ
ออกทางไหนวะ อุ้ยเหม็นไปเอ้าเพิ่นอ่อนลูกเพิ่นโคลาครับ
ไหน
เอาได้ไปบ้านป่าบ่นี่ ติเลยบ่ เอ้า อีหล่าว่ายังลูก
สวัสดีครับ
จ้า จ้า
โอ้
จ้าอีหล่า
มาถึงก็ อ้อนกันเลย
อ้อนกันเลยเขามารับพ่อไง
โอ้นี่ไงพ่อเอาปลามา
พ่อจะ แม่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 นั่นนะพ่อจะทำให้ นี่ไงปลาพ่อไปหว่านมาน่ะ
ปลาอะไรนี่แม่ มีอะไรบ้าง
เอา ก็จะปลาดุกเดี๋ยวแม่ไปเทก่อน เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้พ่อ
อ๋อพ่อก็ขับคันนี้ไปเลย
ก็จะเลย
อ๋อ
นี่ไงปลาพ่อไปหว่าน สระมาน่ะ
ไม่ต้องแบบซื้อเลยเนาะเรามีเมืองนาเรามีสระของเราเนาะ
มีแต่พ่อไม่ชอบไปไงพ่อไม่นี่แม่บอกไปเอาปลาเนี่ย
อืม
เนี่ยได้เยอะเลย
นี่นะครับคุณพ่อสุดยอดพ่อไปแต่กี่โมงเนี่ย
ไปช่วง บ่ายนี่แหละ
อืมไว้ช่วงบ่าย ถือว่าได้เยอะอยู่นะแม่
ก็ได้เยอะตนอ
เดินเดินดูป่าครับนี่ครับ สุดยอด
พ่อถ้าได้มาอย่างนี้แม่แม่ก็ไม่อันนี้หรอก
อืม
พ่อจะเป็นคนทำให้แม่
อืมอืมอืม
เรื่องกบเหมือนกันพ่อจะเป็นคนทำให้แม่นะ
ดูนะครับ
อันนี้รู้ไหมของอันเนี้ยแม่แม่แม่ไปจับสลากได้ด้วยนี่แม่ไปสอยดาวที่ดอย
ใส่ดาว
สอยดาว บ้านไหนของพ่อนี่ที่ได้อันนี้
ใส่ดาว
บ้านอี
นี่แหละแม่ได้นะเนี่ย
บ้านหยัง จื่อบ่ได้
เขาบอก
เก่งก็ได้
เออเขาเห็น
บ้านเดียวกันนั่นแหละ
เขาเห็นว่าพ่อหมั่นหาปลามันเลยได้
โอ
บ้านบ้านที่เขาได้เป็ดแม่บ้านหยัง
้
โอ้ได้เป็ดสดนั่นแม่ ก็ได้ไง
ไม่ใส่นั่นมันเหมือนน้อยอ่ะใส่นี้แต่พอเทออกมามันเยอะอ่ะ
เอ้า ก็เยอะตะเนาะ
โอ้
เอาพ่อเอาปลานี่มาอย่างเนี่ย
เอามัน
มันติดมา
มันจับที่แรกจะสิไปปล่อยมันตายก่อนก็ได้เอามา
แล้วจะเสียไม่เห็นอย่างจริง
แยกปลาพวกนี้น้อยเนี่ยเขาปิ้งกินกับตำบักหุ่งแซ่บขนาด
เออ
มือแรงตามมาหงแต่
ใช่
อ่าฮะ
แยกออกเลยนะ
นี่ตีปิ้งอ่ะ
ใช่
เอา
ปลา ปลาสลิดปลาหมู่น่ะ
นี่ครับ ที่ชีวิตคุณพ่อคุณแม่
เก่งมากับใคร
มากับแม่นา
แม่นาคว้ากันกับโคลาอยู่พุ่นอ่ะ
เอา
ฟัดกันอยู่ในพุ่นอ่ะโคลามันบ่หนีอ่ะ
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
ไหนเอากระปากคอเนาะมันก็ใหญ่ตัวเนาะ
นี่
พ่อไปเอาโอ่งมา
เอามันเป็น ภา ภาษาโอ่งคืออะไร
เอาโอ่งขังปลาเนาะ
อ๋อ
เอา มาจับด้วยไม่จับไม่ได้
คุณอ่ะ
เอาพ่อเป็นคนนี่เหมือนเนาะ
ถ้าตัวเองทำไมจับไม่ได้
เรื่อง เรื่องโอ้ยแม่จับผู้ได้พาแม่จับป่าอยู่มาเหมือนเรียนลงพุ่นเร็วเอาจริงๆพ่อมาจัดการเลยเนี่ยเดี๋ยวเต็ม
<laughs> กิกี้ อ๋อใส่โอ่งน้
เอ
อยขังปลา
โอเมครอนโอเมครอนรู้ไหมเอียงไหนลูกโอเมครอนฮูบอ
อุ้ยอุ้ยน่ารักดูสิ
โอเมครอนฮูบ่นี่เฮ้ยอีหลามายังลูก
อ๋อพ่อก็จับลงแบบนี้เลย
พญาเทียนมาเอาปลาไปเฮ็ดกินแล้ง
ปนบ่
ป่นแจงก็ได้
จะปนจะแกงเบิ่งเอา
โอ้รักไปว่านแหตัวนึงนะ
บ่ลากดอกสวนแล้วก็คนก็บ่ไปนำ
อุ้ยอุ้ยดู
เขาไม่รู้ว่าอะไรนะ เพราะอันอันปลาปลาตัวน้อยนี่ปิ้งกับตำมะฮุ่ง
อะไร
ฮะ
แต่
ใช่ใช่
ฮะ
ฮะ
คนนี่จะมาเอาแล้วไหม
เอาอีหลาว่ายังลูก
ต้มไปเคียงก้นตัวหนึ่ง
เห็นไหม
สานาก็ไปปนินตัวหนึ่ง
ผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ไปเฮียนไปเฮ็ดไป เฮ็ดเด้
อุ้ยดูมันนั่งดู
น้าหัวไง
เป็นยัง
โคล่า อืม โคล่ากับน้องโอไมคอน
อืม
โคล่า
เนี่ยมันจะตายก่อนเนี่ย
เขาอยู่ด้วยกัน
ป่าพ่อปน
อีหยังก่อเว้าอีหยังเนี่ย
บ่รู้
มันนั้นได้รู้เรื่องแท้
ไปลักป่าลักป่า
ลักไก่
โอ้ ไกล
อ๋อไปขโมยไก่
ลักไก่
ไปลักไก่
เอาเท่า
อะไร
เจ้า เจ้าอันเฮ็ดป่าเจ้าไอ้เฮ็ดป่าตัวนั้นจักสามสี่ตัวแน่สิต้ม เจ้าเอาไหมอันนั้นเลย
ก็ใส่กระต้มแต่ปลาคอแหละเพราะปลาดุกต้มยากนะ
บ่อันนี้แหมป่าอันนี้คือว่าสิปิ้งกับตำบักหุ่ง
เออ
อันนี้ปิ้งอันนั้นเจ้าก็ต้องต้มอีกเจ้าเอามาเฮ็ด สองสามตัว
โอเค เอา ไปไปให้
ไว้ในละ
เออ
เอาปลาตัวใหญ่แน่
สุดยอด
เจ้าจับมาเฮ็ดนี่เลย
นี่ครับอาหารเย็นเนาะ
จ้า
มื้อเย็น
จะจะตำส้ม ตำส้มให้กินกับปิ้งปลา
แล้วก็ปิ้งปลา แล้วก็ต้มปลาด้วย
อ่ะให้พ่อให้พ่อครัวก่อน
อู้ ให้พ่อครัวคือ
เอา ให้พ่อครัวแม่จะเป็นคนทำ นี่เลยชีวิตของแม่ก็อยู่อย่างนี้แหละสบาย
อืมก็อยู่แบบนี้แหละ แม่ขายของพ่อก็ไปหาปลาโอ้ อิจฉาจังเลย
เอาก็เป็นจังซี่ล่ะ
นี่ครับ วิถีชีวิต ของคุณแม่เรื่องจริงนะ
ออก ออกจะเลิศ
อืมก็นึ่งข้าวแม่ก็นึ่งข้าวรอ
เลิศเลิศสำหรับแม่นี่เลย
ชีวิตชีวิตนี้ต้องการอะไรอีกไหม
ไม่ต้อง
ต้องการเงิน
ต้องการละ ก็ต้องการก็ต้องการเงินเนาะ
เออ
ถ้าไม่มีเงินเราอยู่ไม่ได้
<laughs>
<laughs> อ้าวเงินก็เป็นสิ่งประกอบที่ดีเนาะใครๆก็ต้องการเงินเนาะอ้าว่
ใช่ ใช บางคนเขาอีกว่าอิจฉาชีวิตแม่แบบมีความสุขคือแบบว่าไม่ได้ดิ้นรนอะไรอะไรเงี้ยอืม
แม่แม่ก็อยู่สิล่ะแม่ก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่กับพ่อสองคนง้อมๆแง้มๆอยู่สิล่ะ
มีทุ่งนา มีไร่ มีเรามีหน้าร้านขายของเงี้ยเนาะ
ก็เลิศก็เลิศกันยังคนสร้างกันหลาย
คุณนะนี่ครับ นี่นั่งเฝ้าอะไรเนี่ย
นางฟ้าวอีหล่ามาเป็นหยังลูกอีหล่าบ่เคยเห็นหยังได้เลยบ่เคยไม่เคยเห็นปลาแต่ถ้าเกิดมาบ่เคยเห็นปลาจ้าจ้าจ้าไม่หยังลูกไม่หยังโอ้โอ้แม่โอ้แม่คอนอ้อนพ่อบ่ได้อยากให้พ่ออุ้มจ้าเดี๋ยวอีพ่อทำงานให้แม่ก่อนเพิ่นอ้อนเวลามานี่เพิ่นต้องได้นอนตักกัน
อ๋ อ นี่เดี๋ยวมันรอ อืม อืม
อะจ้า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 
นี่นะครับ
จ้าโอ้แม่จ้าแม่แม่จ้าโอ้โอ้โอ้ช่างดิช่างแมวเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
ช่างแมวปึ้มไป
โอ้โห
นอนกับอีพ่อคนละปะ
นี่ครับ แล้วก็จะเอาน้ำใส่ใช่ไหม
ใช่ขังไว้เอาพ่ออันนี้ไปนี่
อะไร
เฮ็ดเท่านี้เตี่ย
ยับอีกโยเขาเขียง
จะจับอีกอยู่
พ่อแล้วสิเอาเขียงเอาเขียงมาทำให้ก็บอกแล้วว่าแม่ไม่ทำแต่แม่แม่ทำอาหารได้
แม่เป็นคนปรุง
ได้
แม่ครัวหัวเห็ด
ไม่ไม่ไม่
อีหยังน่ะเว้าอีหยัง
ไม่รู้ขี่ขโมยมาสั่น
อืม นี่นะครับ
อันนี้เก็บเดี๋ยวเอาไปใส่เอาไปใส่ขยะ
<laughs> นี่ครับพูดนะท่าเดิน โอ้ยเนาะ อยู่แบบนี้ครับ วิถีชีวิตคุณพ่อคุณแม่
หืม
เนี่ย
เอ้า
นี่ เก็บของไปเรื่อยๆ ทำกับข้าวเย็นไปเรื่อยๆ
เก็บไปเรื่อยๆค่ะ
คนมาซื้อของก็ขายเรื่อยๆ
ถึงเวลาเก็บของแล้วอันนี้ก็จะเอาไปใส่อันนี้ก็จะเอาไปใส่เย็นไว้ค่ะ
พะโลหิต
เอาโลหิตลงลงน้ำแข็งไว้เมื่อแรงเนี่ยจะตำส้มกับปิ้งปลาแล้วก็จะต้มปลาด้วย
นี่ เลิศ สุดยอดครับ เปิดไฟละ
เปิดไฟไหมนี่ก็เก็บของไปเรื่อยๆค่ะ
เก็บของไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ก็อุ่นข้าว
<laughs> ไม่ร้อนเหรอแม่
มันติดก้นน่ะ เพราะว่ามันเป็นข้าวเย็นน่ะ
อ๋อ
มันพอสายแล้วเนี่ย เพราะว่าข้าวเย็นน่ะไม่ต้องอุ่น ไม่ต้องอุ่นนาน แต่แม่จะส่ายข้าว แล้วมันจะเหนียว จ้า
เดินไปอีกแล้ว เดินไปไหนก็ไม่รู้วันนี้
อีหล่ามาเป็นหยังลูก
สายข้าว
ส่ายที่นี่เลยข้าวน่ะ
อืม
ถ้าหนึ่ง ถ้าหนึ่งโดนนะมัน มันเป็นอุ่นข้าวเย็นนะมันจะเละ
อืม
มันจะเหนียวมาก
อืมว้าว
เห็นไหมมันติดน่ะ
ไม่เป็นไรติดเยอะปะ
ติดเยอะ เขาบอกไง อ้าว เฮาใส่ข้าวสิมีคนเบิ่งเฮาอยู่ติ <laughs>
มี
ตั้งแต่อาเต๋าคนยังเบิ่งเนาะ อาเต๋า ก็จะทำเหมือนอาเต๋านี่แหละเนี่ย
เออทำแบบอาเต๋า
อืม แต่อาเต๋าอั่นเฮ็ดอิหยังเกาะ เฮ็ดอันนั้นคนยังเบิ่งเนาะ อันนี้แม่ส่ายข้าวเนี่ย แต่ก่อนมันมีโบม เพราะว่าโบมเดี๋ยวนี้มันเซาใช้แล้ว มันต้องใช้อันนี้ โบมเป็นไม้นะ
โบคืออะไร
โบม
บูม
โบมส่ายข้าว อันนี้มันไม่ใช่โบม ทุกวันนี้เขาไม่ได้ใช้หรอก
เป็นยังไงอ่ะ
เอ้า โบมส่ายข้าวสมัยเก่าเนาะ แต่กี้มันเป็นโบมเดะล่ะ
<laughs> ไม่รู้จัก
เอ้า โบมส่ายข้าวเนาะ เขาเอาไม้ทำไงเมื่อก่อน เมื่อก่อนเขาเอาไม้ทำ
อืม
อันนี้มัน มันเซาใช้ แต่ว่าบ้าน บ้านใหญ่นี่ก็ยังมีอยู่โบมนะ ก็ยังใช้อยู่
อืมอืมเรียบร้อยแล้วนะครับ
อะหยัง ฮะ
หาแนวกิน
หาแนวกินแลงบ่ได้เฮ็ดแนวกินแลงดอก เอาหยังตำบักหุ่งติ เอาติ อ้าว กินตลอดชีวิตเนาะ
<laughs>
มันบ่มีบ่ได้เฮ็ดแนวกิน
เราไปในรถนะนี่
เขาอีเอ็นบ่ได้เฮ็ดติ
บอบอยัง
เอา ก็ฮู้อยู่แต่ว่ากูบ่เฮ็ดแนวกินแลง
โอ้ย
เอา สุดสุดได้หยังซั่น
ต้องตะไคร้เคียงกับปลาทู
เอา
จะเปล่าขึ้นนั่งขาให้มัน
เอา สิเอาหยังมาที่นี่
บ่ได้แล้ว
ไปทอดไข่นั่นแหละกินน่ะแต่กูก็สิตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกันมื้อนี้กินแต่แม่ก็พอลูกบ่กินจักคน
ติ ตำมั่วนะ
พอดีคนสวย
เออวันนี้เพื่อนสวย
เลิศ
แต่งหน้าสวย
เอาสู่กูอาบน้ำเนาะมื้อนี้กูได้อาบน้ำกูเลยทาแป้งเนาะบ่ได้แต่งหน้าเด้ล่ะ
เออเออเออทาแป้งเฉย
แต่งแต่สร้างวันนี้คนสวย
ทาแป้งซื่อๆเนาะก็ว่าแต่งหน้าเนาะ
เออ
ให้กูสวยกว่าบ่ได้เด้อีนี่
เออ สวย
สวยไหมสร้าง
ชอบจริงๆเลยท่าเดินเนี่ย
เอาไปย่างสิจะได้เนาะไม่มีคนเดินไม่มีคนเดินแข่งแม่ได้ดอก
เดินจากนี่ถึงอุดร
อุดรขอนแก่นค่ะอุดรชัยภูมิค่ะไปกลับค่ะแต่ละวัน เนี่ยจะล้างแล้วเนี่ย
แข็งแรงที่สุด เป็นนะ ทุกคนมันเดิน แบบแกเดินไปเดินมาแบบ
อุดรขอนแก่นจ้า อุดรชัยภูมิ แกงที่หยังหึ
เอาสิต้มมือแกง
ต้มติ ต้มก็ได้ ต้มขันแกงก็อย่าแกงซะเนาะมีส้มเนาะ แกงซะหยังวะ อันแม่ว่าแกงซะเนาะมีส้มนี่มันแซ่บ เนาะ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดดอกแม่ล่ะคือเจ้าอันนี้แล้วจะก็แล้วเอาเอาใส่นี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวหาเนี่ยมาให้ใส่พร้อม
ใส่เวลา
เอาเจ้าล้างไว้ให้โลดเอาอันนี้ข่อยสิเฮ็ดดอกนี้มุ่นหน่อยๆนี่เจ้าล้างไว้ให้ข่อยพร้อมโลด อันนี้อันนี้เอาทิ้งไหม
ทิ้งเลยค่ะ
<laughs> เอาไปใส่ขยะนี่ไง
มาแล้วกาแฟมาแล้ว
เอากาแฟ
ปลาจ้า
นี่ครับเป็นวิถีชีวิตของคุณแม่นะครับ
ชีวิตแบบสบายๆไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่บ้านก็อย่างนี้แหละกับพ่อสองคนก็อย่างนี้แหละแล้วก็จะกินน้ำอย่างเงี้ยมันหิวน้ำมันเดินไปเดินมาก็หิวน้ำ
อืม
ปลาเป็นไหม
เออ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 โอ้โอ้ อืมเอาสองแก้ว โอ้โอ้โอ้ สุดยอด เซ็กซี่ที่สุด อ้าย <chuckles>
อ้าวมันจะเป็นไรล่ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของคน
เออเป็นเรื่องธรรมชาติ
การเอี่ยมกันอย่างนี้บ่ต้องไปอยากอายดอก
อืม
อีหลี เพราะว่า คนที่ว่าแม่อาบน้ำบ่อาบน้ำคนเราน่ะมันก็ต้องมีเวลาสะอาดมีเวลาสกปรกอย่างเช่นบ่ต้องมาว่ากันดอกความสกปรกหรือความสะอาดน่ะมันมีทุกคน
อืม
เออเห็นบ่ เบิดมื้อเนี่ยเขาสิไปทำแต่ความสะอาดสะอาดสะอาดกับตัวเองแล้วแนวอื่นเขาสิได้เฮ็ดบ่
อืม <chuckles>
ใช่ไหมมันต้องมีเวลาความสะอาดมันก็มีเวลาของมัน
เออ
จะทำอะไรแม่
เอ้า สิแกงซะหน่อไม้ส้มแม่สิไปซื้อหน่อไม้ส้มมาแกง
แกงทั้ง
ฮะ แกงปลา อุ้ยเดี๋ยวน่ะก็อยากตัวเนาะ ก็ยังว่าสิแกงแล้วมันอื้อหือ
อื้อฮือ
แล้วแม่จะแกงเอา แกงซ้ำนี่แหละพ่อ
ก็นั่นแหละถ้าแกง
อุ้ย เราสี่คนนะ
โอ๊ยไม่เยอะ
พี่เดปิ้งปลาพี่เด
โอ้ยปิ้งปลากับส้มตำอีก
ไม่ได้กินเยอะหรอกกินเลย
อ้าวแม่กินเยอะเนาะ
<chuckles> อ๋อ
เอาแม่กินหลายผู้เดียวเนาะ
ไม่กินอะไรเดียว
แม่ เอามาอีกตัวนึงก็ได้พ่อ แม่กินเยอะเนาะ
เออกินเยอะ
อ่ะ แม่แม่บอกอันนี้ยังไม่ทันได้เสร็จ
เออเออ
คนเราน่ะ ความสะอาดหรือความสกปรกไม่ต้องมาว่ากันหรอก
อืม
เพราะว่าคนเฮาน่ะมีทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในร่างกายของเขา
อืม
คือแบบว่าสกปรกอาบน้ำยังคนที่เว้าน่ะบางที่บางเวลาเขาก็ไม่ได้อาบเหมือนกันอย่ามาว่ากันแม่นบ่เก่ง่
อืม ใช่ใช
แม่นบ่แต่ว่ามีมีคนมาว่าอาบน้ำยังแปรงฟันล้างหน้ายังเอ้า
อืม
แปรงฟันล้างหน้ามันก็เป็นเวลาของมันใช่ไหมเฮาค้าลูกค้าบึมๆอยู่เฮาสิไปแปรงฟันล้างหน้าก็บ่ได้แม่นบ่
อืม
บ่ต้องบ่ต้องมาว่าคำนี้ดอกคนเราน่ะมีมีครบทุกอย่าง
ใช
คุณที่ว่าฉันน่ะคุณก็จะเจอเหมือนกันคนที่ว่าฉันน่ะว่าล้างหน้าไปแปรงฟันไป
่ อืม อาบน้ำหรือยังอืม
มันก็ต้องแปรงเป็นเวลาอาบน้ำเป็นเวลาอย่ามาว่ากันนะ เอาอะไรจ้า ขนมเส้นเท่าใด หอมรวม มีอยู่ อยู่ใส่ละประเทศนี้ เดี๋ยวเด้อ นะ อุ้ยบอกมาลูกกูเอาอีกแล้ว
ว่าแต่
อุ้ย เดี๋ยวเด้อ หาหอมให้พญเทียนก่อนหอมอยู่ในปุ่น ใช่ไหมเก่งคนที่ว่าเนี่ยคนนั้นต้องเอาไปคิดนะตัวเองจะสะอาดตลอดเวลาไม่ได้ เวลาคนเฮาน่ะมันต้องมีเวลาของมันเวลาสะอาดมันก็มีเวลาสกปรกมันก็มีคนเฮาน่ะ เอาอีหลีมีคนคอมเมนต์ว่าเด้ติงมีคนคอมเมนต์ว่าเฮาว่าอาบน้ำยังแปรงฟันยังไปล้างหน้าก่อนสิ ล้างหน้าเฮาก็ล้างยามมื้อเช้ายามมื้อแลงแม่นบ่ยามมื้อเว็นเฮาทำงานเฮาสิไปงมล้างหน้าอยู่ได้เด้อเบิ่งแลนคือหยังอีหยังนี่แหม ไม่อ่านหมดนะคอมเมนต์น่ะ แม่ถึงเวลาแม่จะตอบแล้ว แต่ว่าแม่ไม่ได้ด่าคนหรอก
ทอดง่ายดอกนี้เจ้า
แม่ไม่ได้ด่าคนหรอก แม่พูดให้คิดไง ใช่ไหมเก่ง
ใช่ใช่
ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่
ใช่ จริง
จริงๆเอามีคนคอมเมนต์อยู่ว่า
เลยคอมเมนต์มา
ว่าเขาเนี่ย ว่าอาบน้ำว่าบ่แปรงฟัน แล้วตัวเองล่ะจะแปรงจะแปรงทั้งวันเหรอ
อืม
จะแปรงทั้งวันไหม คนที่พูดให้แม่น่ะ
เขาไม่รู้ไงเขาไม่ได้มาอยู่กับเราตลอดเวลาเนาะ
อืม อืมแม่อ่านหมดนะแม่รู้หมดนะ
อืม
เขาก็ดีเราว่าบ่อาบน้ำ
เห็นบอกกูหอมหวนหวนยังไงกูจะบ้าอาบ หน้ากูก็สวยกว่ามึงพุ่น เอาเข้าว่ากูเนาะอืมเอาจากบาทยี่สิบบาท ให้หมดเลย
อุ้ยกี่บาท
เอา ก็ง่วมก็ง่วมทานแล้วยี่สิบบาทนะมันก็พอดีเนี่ยยี่สิบบาทเนาะ
ง่วงอ่ะ
จะฝ่ามาขัดขวางเราให้เราหายเบิดเลย
เอาก็ให้เบิร์ดอยู่ได้ล่ะว่าเป็นอย่างได้ล่ะ ก็คือให้มันหมดหมดกันไป
เออ
แล้วก็จะได้ง่วมหม้อไงก็นี่ไง
ง่วงมอ อุ้ยเยอะมากยี่สิบบาท
เอาไม่เยอะเพราะว่ามันโลละยี่สิบห้าบาทนึง
อืมเอาเหรออ๋อ
อ๋อ เอาอันนี้มันเนี่ยโลละยี่สิบห้าบาทเห็นไหม
อันนี้ถึงโลไหม
มันก็ไม่ได้ มันไม่ถึงนะน่า
ไปเถอะเจ้าเป่าไปจะ
ก็ยี่สิบบาท
คอมเมนต์โดนอะไร เคยหนวดสิให้
เอาให้ให้ยัง
อยากแล้วให้ไว้เบาดี
เอา
เอาคือบ่เอาน้ำมันน้ำหน่อย
เอา เอาน้ำตีเอา เธอเอาน้ำด้วยดือแบบเป็นยี่สิบบาทเป็นชุดหนึ่งเป็นบอโอ๊ยต้องเอาออกสนาว่าจะตำมั่ว
เพื่อนน่ะเอาโอเคอย่างสั่น
เอา บอว่ามันเขาเสียที่สินมัน เอาบ่ผิดได้ล่ะ
เออเออเอา
นี่ไงก็อย่างนี้ได้เนี่ยอันนี้ไปจะตำมั่วได้อยู่สิมาหาว่าผิดเลย
มาหันถึงงอมเข่งเลยมาหันถึงงอม
เอาว่ามันเธอเอาแต่แต่สินมันเนาะอืมก็ว่ามันเอาแต่สินมัน อุ้ย
ลูกค้ามาซื้อเกาเหลาก็ลวกเส้นแถม
เอาสูถั่วงอกไปเส้น
บ่ดอกบ่เอาผักอะไรดอก
หาถั่วงอกไหม
บ่มีบ่เอาแต่สินตีมันมาใส่
บอกไปตืมดอกเท่านั้นล่ะมันเลิศเร็ว
ง่วมหม้อเลยว่าหัน
มองโอ้ยว่าแม่นอันนั้นว่าแม่นเธอถือแต่เสียนมันเนาะเอาก็อย่างนี้ก็ก็อิ่มแล้วนั่นเนี่ยเนี่ยลืมก่อนเลียดอยู่มันจะบ่ใส่อยู่ตลาดซื้อหมูสับว่าสิน้ำยากะทิพร้อมเอาก็บ่มีผักเธอไม่ผักกระเด็ดหรอกเนาะอ่ะกินให้อิ่มนะคะสำเนียงกินให้อิ่มนะกินผู้เดียวตีบ่อิ่มก็ซื้อหลายๆตัว
เลิศ
ไปซื้อหน่อไม้ส้มมาแกงใส่
อะไรนะ
หน่อไม้ส้ม
โอ้วันนี้แกงหน่อไม้ส้มนะครับ
โอ้เดี๋ยวแกงหน่อไม้ส้มโทษถามอีเอ็นก่อนหน่อไม้ส้มมันยังบ่
ตลาดเหรอ
ไม่อยู่นี่ส่วนตลาดเนาะ
ถ้าจิ้มโทรศัพท์โอ้
เอาบ่ได้ใส่แว่นเนาะ เอามันคือโทรบ่ออก เอาคือโทรบ่ออกเนาะ
โทรไม่ติดหรือโทรโทรไม่ออกคือ
เออ ติดอยู่ นี่ไง
โทรเฟซเหรอ
เออ หนู หนู
อืม
หน่อไม้ส้มมึงยังบ่
ยังกว่า
หน่อไม้ส้มมึงยังบ่
บ่มีไหมยาย
เอา มึงน่ะก็เห็นหลายอยู่
มันเบิด อันนั้นแกงใส่ไก่ขายมื้อนั้นมันเลยเบิด
ติเบิดละติว่าสิเอามาแกงใส่ปลาซะเดะ เออๆๆไปหาหม้องมา
เออบ่แล้วเป็นดำๆเจ้า
เอาดำกูสิเอาเด้ออีนี่แหม มันดำเบิดติ
มันบ่แม่นดำแบบดำอันนั่นแหละมันเป็นสีเหลืองๆแน่แม่ยาย
เออเหลียงก็เอาว่าแต่แต่
มันบ่แม่นดำปื้อคือของ
เออเหลียงก็เอาว่าแต่มันบ่เน่า
มันเหลือง
เอาอยู่เอาอยู่
เอ้ยเจ้ามาเบิ่งเอาบ่ บ่เอา
เออๆๆมีจักถุมีจักขวด เออสิไปเบิ่งดอกสิไปเบิ่งดอกเพราะยายหนวดกำลังคั่วปลาอยู่
เปิดโทรผู้ใดก็กำลังเหลียวเบิ่งหน้า
เออๆๆหน้ากูงามบ่
เจ้าจะสูบเอ้ย
ตี ตีงามหลายเนาะ เดี๋ยวกูสิไปเบิ่งเอาดอกคันว่ามันมีอยู่น่ะพอแกงกูสิเอามาแกง จ้า มีอยู่ มันว่ามันเหลียงคันมันเหลียงบ่กล้าขายให้ <laughs> อันนี้จะมาเบิ่งเอา อันนี้ก็เสร็จแล้ว จักแล้ว ไปเบิ่งร้านยายศรีติ แกงที่มันสุมันแซ่บด้วย
นี่อ่ะ
จะแกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม
ไม่เหนื่อยจริงๆเราอะเหนื่อยแทน
อร่อยเอาแม่บ่แม่บ่เหนื่อยด้วยล่ะ
เอออร่อยอร่อย เจอกันนะครับ
แม่ก็ไม่เหนื่อยนะแม่ก็อยู่อย่างนี้เลย